พอไหมลูก
พร้อมครับพ่อ
พนมมือลูก ท่องตามนะลูกนะ
ได้จ้ะพ่อ
โนบิตะ
โนบิตะ
เออเดว
สุเดเออ
ชิสกะ
ชิสกะ
ปะคอยนะขัดพัด
ปะคอยนะพัด
ลงหัวไวลูก ดี นาเฮฮินากะโต
โปะปะ
นาโฮฮินากะเต นาเฮฮินากะโตตีตาโตตาโตเล่งเท่งลงสู้ลงจะมาว่าไปยัดยิงยางปากกระเป๋ายิง
น่าหาไปงาน
พิธีขลังมาก
ช่องวันที่ไหนพ่อก็ทำแบบนี้ลูก โอม เพียง
ปึ๊บ มาค่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเจ๊
พี่เกด พี่เกด
ไม่ใช่
เอาพี่เกดเป็นอะไรอะ
เอ้ยกู ชื่อแม่อะไรแม่เลยแม่รู้รู้เลย
มีรูปลาลอย
แม่
พี่มีรูปลาลอย
แม่รู้ปลาลอย
พี่เกด
เออชื่อแม่รู้ปลาลอย
เมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าแม่ถามเขาเลย
กูจะไม่ได้
เจ้าแม่อะไรนะเนี่ย
มีรูปลาลอย
รู้อะไร
มีรูปลาลอย
มีรูปลาลอยฟังไม่รู้เรื่องไงวะ
เจ้าแม่มีรูปลาลอยพ่อเจ้าแม่มีรูปลาลอย
เจ้าแม่นะ
เจ้าแม่มีรูปลาลอย
อุ้ยสุดยอดเลยไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เจ้าแม่จะมาแบบว่าให้ลูกได้เจริญแม่ชื่ออะไรนะ
มีลูก
มีรูอะไรครับ
ปลาลอย อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลยไง
อย่า อย่าให้แม่งุนงิดอย่าให้แม่งุนงิดแม่แม่มาแล้วแม่มาที่นี่ทำไมอ่ะแม่อย่ามาทำลายพิธีผมแม่ต้องการอะไรบอกผมเลย
อยากให้พิธีเจริญใช่ไหม
ใช่ครับแม่จ๋า
กูต้องการผลไม้
แล้วแล้วต้องให้ผมทำยังไงอ่ะ
เอาผลไม้มาถวายกู
โอ้ยแล้วสายป่านนี้ผมจะไปซื้อที่ไหนแล้วผลไม้
ตรงนี้ตรงนี้มีอยู่
โอเคงั้นผมเอามะม่วงลูกหนึ่งส้มลูกหนึ่งมะพร้าวลูกหนึ่ง ฝรั่งลูกหนึ่งมะละกอลูกหนึ่งครับ
ไม่พอเอาอีกเอาอีก
เอาอีกไม่พองั้นเอาอย่างละสองลูกครับสองลูก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอางั้นผมเหมาทั้งคันรถเลย
นี่โอ้ยดีมากเงินเงินเอาเงินมาก่อนจ่ายเขาด้วย
พ่อมีตังค์ติดมาไหม
อุ้ยเอาไอ้หนูยืมพ่อเออ
เอ้ยไอ้น้องพี่ยืมตังค์หน่อยนะโอเคโอเคแม่จ๋าผมเหมาเลยครับ นี่ครับแม่แม่จ๋านี่ เฮ้ย ออกแล้วโอ้ยแม่ออก แม่ เมื่อกี้แม่เป็นอะไรพี่เกดสั่นทั้งตัวเลยอะแล้วบอกว่าเจ้าแม่อะไรเข้าอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
นี่ผลไม้ขายหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ ได้ได้เดี๋ยวผมเอา เฮ้ยไอ้น้องใครมาอีกแล้วเนี่ย ไอ้น้องใครเนี่ยมีใครเนี่ยเจ้าพ่ออะไรมาอีกเนี่ย เป็นอะไรครับ
ไม่ได้เล่นอะไรกลับด้วยวะ
โถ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 นี่เราควรสงสารใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.